สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องของเฮา แมนไชบ่าวลาวพี่น้อง ถือว่าอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายปีกันแล้วพี่น้อง ถือว่าประเทศลาวเฮาก็มีหลายๆโครงการใหญ่ๆพี่น้อง ที่ว่ากำลังจะเปิด เช่นว่าโครงการเส้นทางรถไฟลาวจีนก็สิเปิดภายในเดือนหน้านี้ และก็ในเดือนนี้ก็ถือว่ามีอีกหลายๆโปรเจกต์ใหญ่ โครงการใหญ่ที่ว่ากำลังดำเนิน ที่ว่ากำลังจะเปิดเนาะ และอีกในฝั่งหนึ่งเนาะ ก็คือเพื่อนบ้านประเทศไทยของเฮาก็ถือว่าเพิ่นก็มีโครงการที่ว่าโครงการใหญ่ๆคือกันพี่น้อง ที่ว่ากำลังจะเปิดนำใช้ในปี พ.ศ. 2564 นี้ บ่าวแมนไชก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานีรถไฟที่ว่าใหญ่ที่สุดระดับอาเซียนเลย ถือว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียน ก็คือสถานีรถไฟบางซื่อพี่น้อง ที่ว่าอยู่ในกรุงเทพ เฮามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ในคลิปนี้ที่ว่าบ่าวแมนไชสิรีแอคชั่นให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันพี่น้อง มาเบิ่งคลิปนี้พี่น้อง
ใหญ่โตอลังการสมชื่อบางซื่อแกรนด์สเตชันเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครผ่านไปมาแถวหลังสวนจตุจักรหรือขับรถบนทางด่วนผ่านแถวบางซื่อ จะเห็นสถานีกลางบางซื่อ สถานีรถไฟใหญ่ที่สุดในอาเซียน พื้นที่ใช้สอยรวมกว่า 300,000 ตารางเมตร ตอนนี้ก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จ 100% พร้อมที่จะเปิดใช้งานจริงปลายปี 2564 นี้ค่ะ
เพิ่นสิเปิดในท้ายปี พ.ศ.
สถานีกลางบางซื่อจะเป็นศูนย์กลางระบบรางที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในอาเซียน เพราะจะรวมการขนส่งทางรางไว้ที่นี่ ทั้งรถไฟทางไกลระหว่างเมือง รถไฟชานเมืองสายสีแดง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ และรถไฟความเร็วสูงก็จะเชื่อมกันที่นี่แหละค่ะ ตัวสถานีนะคะจะโดดเด่นและสะดุดตามากๆค่ะ พัฒนาบนที่ดิน 120 ไร่ เป็นอาคารสูง 4 ชั้น มีความยาว 596.6 เมตร ความกว้าง 244 เมตร ความสูง 43 เมตร ใหญ่โตอลังการสมชื่อแกรนด์สเตชันเลยค่ะ
ปานสถานี
บริเวณด้านหน้าทางเข้าจะมีนาฬิกาเลข 9 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นตัวนาฬิกาที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เมตร ติดตั้งบนผนังกระจกของทางเข้าสถานี สูงจากระดับพื้นดิน 21 เมตร ตรงนี้ค่ะถือเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เลย มองมาแต่ไกลก็เห็นนาฬิกาเรือนยักษ์เลยค่ะ
ຖືວ່າເປັນໂມງທີ່ວ່າໃຫຍ່ ເພິ່ນເຮັດມີຄວາມ
เข้ามาด้านในสถานีกลางบางซื่อบริเวณชั้น 1 มีพื้นที่รวม 87,200 ตารางเมตร และเป็นโถงหลักที่เป็นพื้นที่ส่วนกลาง กว้างขวางและเพดานสูง พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นโถงพักคอยสำหรับผู้โดยสาร
ใหญ่ๆ
ร้านค้า ศูนย์อาหาร และมีห้องน้ำบริการค่ะ บริเวณตรงนี้ค่ะจะมีน้องโรบอทเซอร์วิสคอยให้บริการ แนะนำข้อมูลและช่วยเหลือ เรียกได้ว่าไฮเทคและทันสมัยมากๆ ตอบโจทย์การให้บริการด้วยเทคโนโลยี 5G ไปเลยค่ะ
ระดับ
ส่วนบริเวณชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่อ ก็จะมีพื้นที่จอดรถรองรับรถยนต์ได้กว่า 1,624 คันค่ะ ส่วนพื้นที่ชั้นลอยจะเป็นพื้นที่ของร้านค้าและร้านอาหาร และห้องควบคุมค่ะ
ປານສະໜາມບິນ
เข้ามาดูส่วนด้านในกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วโดยสาร จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ โซนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอยู่ด้านทิศใต้ของอาคาร โซนรถไฟทางไกลระหว่างเมืองอยู่ตรงกลาง และโซนรถไฟฟ้าความเร็วสูงอยู่ทางด้านทิศเหนือ และทุกๆ โซนมีบันได บันไดเลื่อน และลิฟต์คอยให้บริการ รวมถึงตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติให้บริการด้วย บริเวณตรงนี้ยังจะมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือ MRT ด้วยค่ะ ระยะทางประมาณ 500 เมตร บริเวณชั้น 2 พื้นที่รวม 79,600 ตารางเมตร จะเป็นชานชาลา มีทั้งหมด 12 ชานชาลาด้วยกัน แบ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงไปรังสิต 2 ชานชาลา รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนไปตลิ่งชัน 2 ชานชาลา และรถไฟทางไกลระหว่างเมืองสายเหนืออีสานใต้ตะวันออกตะวันตกอีก 8 ชานชาลา ส่วนพื้นที่ชั้น 3 พื้นที่รวม 58,900 ตารางเมตร เป็นชานชาลาของรถไฟความเร็วสูง 4 สายด้วยกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ในอนาคต รถไฟความเร็วสูงค่ะ จะเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา กรุงเทพโคราช กรุงเทพเชียงใหม่ และกรุงเทพหัวหิน ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ยังไม่เปิดให้บริการจนกว่าจะมีรถไฟความเร็วสูงมาเปิดให้บริการค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานีกลางบางซื่อ ใหญ่โตอลังการสมชื่อบางซื่อแกรนด์สเตชันไหมคะ และสถานีแห่งนี้จะเป็นชุมทางรถไฟที่มีขนาดใหญ่สุดในอาเซียน และเป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของบ้านเรา ที่จะรวมรถไฟในทุกๆ ระบบมาให้บริการในที่แห่งเดียว ทั้งรถไฟสายสีแดง รถไฟทางไกลระหว่างเมือง สายเหนือ อีสาน ใต้ ตะวันออก ตะวันตก รวมถึงรถไฟความเร็วสูง และยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินด้วย ใครที่อยากจะลองใช้บริการสถานีกลางบางซื่อเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ ซึ่งเขาจะเปิดให้ทดลองใช้บริการแบบฟรีๆ กันเลยค่ะ และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเชิงพาณิชย์ หรือว่าเริ่มเก็บค่าบริการโดยสารประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี้แหละค่ะ ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้าเส้นทางนี้ด้วยนะคะ เป็นอีกทางเลือกใหม่ของการเดินทางเชื่อมต่อชานเมืองเข้าสู่ใจกลางเมืองได้ง่าย สุดท้ายนี้ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyer ของเราไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตรถไฟฟ้าเส้นทางต่างๆ ให้ดูกันเรื่อยๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
สวยงามพี่น้อง และก็สะอาด และก็ถือว่าเป็นสถานีที่ว่าใหญ่ทันสมัยไฮเทค ถือว่าเครื่องใช้ทุกอย่างก็ถือว่าแบบสุดยอดพี่น้อง ถือว่าประเทศไทยนี่ค่อนข้างว่าจะล้ำสมัยเนาะ ถือว่าการบริหารจัดการของเพิ่นแต่ละอันนี่ค่อนข้างว่า เรียกว่าสุดยอดของอาเซียนพี่น้อง จากที่ว่าบ่าวแมนไชก็เห็นหลายๆ คลิป เห็นหลายๆ โครงการที่ว่าเพิ่นสร้างเนาะ ถือว่าแต่ละโครงการนี่ถือว่าค่อนข้างว่าใหญ่ ระดับใหญ่ที่ว่านำหน้าอาเซียนเกือบทุกโครงการเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ติดตามนำกันว่าเพิ่นสิเปิดในตอนใดสำหรับสถานีรถไฟบางซื่อ รถไฟบางซื่อนี่พี่น้อง ถือว่าโครงการ ถือว่าอยู่ลาวเฮาก็มีโครงการใหญ่ที่กำลังจะเปิดในเดือนหน้า ก็คือรถไฟลาวจีนเนาะ ที่ว่าจะแล่นจากบ่อเต็นเข้ามาสู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง ถือว่านี่ก็สิเป็นสถานีรถไฟหนึ่งของไทยที่ว่าจะเปิดในท้ายปีนี้คือกัน จากข้อมูลคลิปนี้ที่ว่าเพิ่นเว้ามาให้เฮาฟังเนาะ ก็ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ ถือว่าโครงการนี้ก็เป็นสถานีที่ว่าอยู่ในกรุงเทพฯ พี่น้อง ก็ถือว่าถ้าว่าสถานีนี้แล้วก็สิสร้างความสะดวกสบายให้พี่น้องชาวไทยนี่ถือว่าค่อนข้างหลายขึ้นเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่า กรุงเทพฯ ก็เป็นตัวเมืองที่ว่าค่อนข้างว่าใหญ่ แล้วก็มีคนอาศัยอยู่หลาย การจราจรก็ค่อนข้างแออัด ก็เฮ็ดให้การขยายเส้นทางและการขยายระบบคมนาคม การขยายระบบขนส่งก็ต้องล้ำหน้าล้ำสมัยเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า คเคียงคู่ไปกับการพัฒนาสร้างสาคืออาเซียนเนาะพี่น้อง คักๆ พี่น้อง ถือว่าเป็นสถานีที่ว่าล้ำสมัยหลายพี่น้อง และคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับที่ว่าบ่าวแมนไชเอาคลิปโครงการของไทย หรือว่าโครงสถานีบางซื่อ เป็นสถานีที่ว่าสวยงามหลาย มาฝากมาต้อนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมคือเก่าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแมนไชแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี